สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับหนูเล็กปิกาจูนผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สอง มกราคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ หนูเล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆ ใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของหนูเล็กในวันนี้ หนูเล็กก็อยากจะแนะนำนะคะ หากพี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่บริการรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ปลอดภัยมั่นคงนะคะ หนูเล็กขอการันตีเป็น แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า ไว้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่แจ้งว่าหนูเล็กเป็นผู้แนะนำมา ก็รับเครดิตฟรีไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รีบๆสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ จำนวนมีจำกัดนะ ก็สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เป็นคู่ของเวสต์บรอมวิชนะคะ ปะทะอาร์เซนอลค่ะ คู่นี้จะแข่งเวลาตีสามนะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่อาร์เซนอลค่ะ ต่อราคาบอลครึ่งควบลูกนะคะ ดูกันต่อจากสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันเลยนะคะ อาร์เซนอลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ และก็ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ ส่วนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ และในนัดล่าสุดนะคะ เสมอด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ดูกันจากสถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะ อาร์เซนอลนะคะจะอยู่อันดับที่ สิบสาม ค่ะ แข่งมา สิบหก นัดนะคะ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ แปด นะคะ มีเก็บอยู่ ยี่สิบ แต้มค่ะ ส่วนเวสต์บรอมวิชนะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบเก้า ค่ะ แข่งมา สิบหก นัดนะคะ ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สิบ นะคะ มีเก็บอยู่ แปด แต้มค่ะ เราจะมาดูกันต่อจากทัศนเกมในวันนี้กันเลยนะคะ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะคะ โดยเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะคะ ภายใต้การนำทีมของแซมนะคะ ปรับหมากผิดไปเยอะเลยนะคะ และคุณภาพในการเล่นเกมรับของทีมนั้นก็ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เกมที่แล้วนะคะ เจาะไปแล้วถึง ห้า ตุงนะคะ แพ้มาต่อลีดยูไนเต็ดนะคะ ส่งผลให้การเข้ามาคุมทีมของนายใหม่นั้น เก็บไปได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะคะ จากการเสมอกับลิเวอร์พูลนะคะ ทางฝั่งของมิเกล อาร์เตต้านะคะ สภาพทีมนั้นก็ดีขึ้นมาตามลำดับนะคะ ไปถึงผลงานของทีมด้วยเกมที่แล้วนะคะ ก็เป็นการเก็บชัยเหนือไบรตันมานะคะ ทำให้สองเกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดนะคะ ดูแล้วเกมนี้นะคะ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะ ไม่สามารถยืนระยะได้อยู่แล้วนะคะ ในช่วงหลังนะคะ ประกอบกับอาร์เซนอลเองเพิ่งฟื้นจากความตายมาแล้ว เก็บชัยต่อเนื่องมานะคะ แม้ว่ารูปเกมในเกมที่แล้วนะคะ ชนะในเกมล่าสุดจะไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ก็ตามทีนะคะ แต่ก็น่าจะมีลุ้นชนะไปได้มากกว่าอย่างแน่นอนนะคะ ทีเด็ดวันนี้หนูเล็กก็เลยให้ไปทางอาร์เซนอลนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะจะอยู่ที่ ศูนย์ต่อสอง นะคะ ต่อกันที่คู่ที่สองในค่ำคืนนี้นะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะคะ เป็นคู่ของเอนทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะคะปะทะเลเวอร์คูเซนนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่เลเวอร์คูเซนนะคะ ต่อราคาบอล ครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันเลยนะคะ เลเวอร์คูเซนนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะคะ หก ประตูต่อหนึ่งค่ะ และในนัดล่าสุดนะคะ สี่ ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนแองทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซนนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็ สาม ประตูต่อศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันจากสถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะ เลเวอร์คูเซนนะคะจะอยู่อันดับที่สองค่ะ แข่งมา สิบสาม นัดนะคะ ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะคะ มีเก็บอยู่ ยี่สิบแปด แต้มค่ะ ส่วนแอนทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบเก้า ค่ะ แข่งมา สิบสาม นัดนะคะ ชนะ สาม แพ้ แปด ขออภัยค่ะ เสมอ แปด นะคะ แพ้ สอง มีเก็บอยู่ สิบเจ็ด แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนเกมในวันนี้นะคะ แอนทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเลเวอร์คูเซนนะคะ โดยเจ้าบ้านแอนทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ฟอร์มเพิ่งจะเข้าที่นะคะในเกมที่แล้วที่เก็บชัยมาได้เหนือ เหนือเอาบวกนะคะ ซึ่งเป็นชัยชนะหนแรกในรอบ สิบสอง เกมเลย ซึ่งภาพรวมนะคะที่ยังไม่น่าวางใจเท่าไหร่นักของทางฝั่งเลเวอร์คูเซนนะคะ ภายใต้การนำทีมของปีเตอร์โบสนะคะ เพิ่งจะพาทีมนั้นพลาดท่าในเกมล่าสุดที่แพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะคะ เพราะเป็นการแพ้ทีมเต็งแชมป์นะคะ ซึ่งทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ สิบสอง เกมเลยนะคะ กับทุกรายการดูแล้วเกมนี้นะคะ เลเวอร์คูเซนผลงานในภาพรวมของพวก เขานั้นและความเด็ดขาดยังดูดีกว่าเจ้าถิ่นเยอะนะคะ เกมนี้น่าลุ้นเบียดไปมากกว่านะคะ ที่เด็ดวันนี้หนูเล็กก็เลยให้ไปทางเลเวอร์คูเซนนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ หรือ ศูนย์ประตูต่อสองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนเกมในวันนี้นะคะ ที่เด็ดของวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ให้เป็นอาร์เซนอลกับเลเวอร์คูเซนนะคะ ใครที่อยากตามก็ตามมาได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กปิกาจูได้ที่ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะ เข้ามากดติดตามกันได้เยอะๆนะคะ หรือสำหรับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะคะที่อยากได้คู่บอลเต็งแบบ วี ไอ พี นะคะ กลุ่มทีเด็ดบอลนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มบอลนะคะ แอดเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเราจะมาบวกไปด้วยกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทัศนะฟุตบอลดีๆอย่างเช่นวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ